โย่ก็สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่นแมปที่มีชื่อว่า Pirate King กันนั่นเองนะครับ ซึ่งคลิปในวันนี้เนี่ยผมก็สอนทุกคนวิธีการไปโลกสองแล้วก็มาเอ่อสปอยอัปเดตแล้วก็วันอัปเดตนะ เอาล่ะก่อนที่จะไปดูก็ขายของก่อนละกันนะครับ
พี่เปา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 
อีหยังวะ
พี่คิดว่าผลนี้มันลอยได้ไหมอ่ะผมอยากรู้ว่าเห็นมีร่มด้วยอ่ะมันน่าลอยได้นะ
อืมไม่รู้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 โอเคไม่เป็นไรนะครับแต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนลอยได้นั่นก็คือ Loy Store นี่เองนะครับก็มีบริการสุ่มไก่ตันด้วยนะครับสำหรับผู้ชอบสุ่มดวงอะนะแล้วก็มีไก่ตันด้วยนะครับสำหรับคนที่คิดว่าตัวเองเกลือนะแล้วก็มีระบบกดผลด้วยนะครับเช่น Blox Fruits King Legacy แล้วก็รวมถึงผู้ game pass ด้วยนะครับไอเทมใน Roblox ก็มีขายเหมือนกันนะครับคนใครที่อยากใช้บริการนะครับนะลิงก์เพจกับลิงก์เว็บอยู่ล่างคลิปนี้เลยนะครับกดเถอะนะครับนะขอร้องแหละถ้าไม่กดผมจะส่งโมอาไปเทคยอนะครับ เอาล่ะก่อนที่จะไปดูสปอยกันนะครับผมก็จะพาทุกคนวิธีการไปโลกสองก่อนแล้วกันนะวิธีไปโลกสองนะครับให้ทุกคนนะครับโอเคก็วิธีการไปนะครับก็ให้ทุกคนบินมาตรงนี้นะครับ ทุกคนก็สังเกตเห็นไอตัวที่มันยืนแอคอยู่ตรงเกาะเดี่ยวๆตรงนี้นะครับนะ <laughs> นี่นะ อ๋อ อ๋อเลยเลย นี่วิ่งแม่ง โอเคก็เป็นเจ้าตัวนี้นะครับก็ต้องใช้เลเวลที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ถึงจะไปโลกสองได้นะแล้วก็เงื่อนไขก็ไม่เยอะก็มีแค่ไหนมีแค่เลเวล หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับแค่แหละ เพียงแค่คุณเลเวลถึงก็สามารถไปได้แล้วนะครับ อ้าว โอเค <laughs> นึกนึกว่าบั๊กโอเคมาแล้วนะทุกคน ซึ่งโลกสองก็ยังไม่ค่อยมีอะไรนะเท่าที่ดูเนาะ ก็มีแต่หมู่บ้านแล้วก็แค่นี้แหละแล้วก็มีเจ้าฮอลเลนะครับก็ แอดมินบอกว่าอย่างว่ายังยังทำไม่ค่อยเสร็จนะครับยังทำไม่เสร็จนะเออคือแอดมินว่ายังยัง ยังทำไม่เสร็จนะครับก็มีว่าเอามาชมก่อนเลยเอามาดูก่อนว่าเอ๊ะมันเจ้าหน้าตาเป็นยังไงอะไรเงี้ย ซึ่งเจ้าฮอลเลก็อยู่ที่ เลือดเป็นไรอ่ะ อันไหนมีแล้วเปล่าอันไหนมีแล้วเปล่า เผื่อแบบมี Easter egg อะไรอย่างเงี้ยเอ้ยอะไรอะ อะไรเขียวๆวะ ฮันแน่ อะไรอะ อะไรกล่องปลาดิบวะ อะไรกล่องปลาดิบวะนี่คือมือกูซนครับมือกูซน <laughs> มือกูซนหมดแล้วไหนคืออะไร เอ้าไอ้เหี้ยอยู่ดีกูได้ดาบใหม่เฉยเลย <laughs> เอ้ามีดาบงี้ด้วยเหรอ เพิ่งรู้แล้วเนี่ยคืออะไรอ่ะอ๋อดาบฉลามหรือเปล่า ของใหม่เลยเนี่ย อันนี้แอดมินไม่ได้บอกนะครับผมมาเจอเองนะ <laughs> อันนี้แอดมินไม่ได้บอกผมนะผมผมมาเจอเองนะครับ เฮ้ย ดาบใหม่เหรอก็เจ๋งดีน้อง มีแล้วเปล่า ฮันเน่โอเค อันนี้ก็เป็นเจ้าฮอลเลนะครับ ซึ่งบอกเลยว่า ตัวมันโคตรใหญ่นะครับ เลือดอยู่ที่ประมาณร้อยพันหมื่นแสนล้าน สิบล้านเจ็ดร้อยล้านเลยเหรอพี่เดี๋ยวนะกูตกไปเนี่ย หน่วยสิบร้อยพันหมื่น แสนล้าน สิบล้านร้อยล้าน เจ็ดร้อยล้าน ฟันแม่ง อุ้ย โดนไปเนี่ย <laughs> เอาล่ะ แล้วก็มาดูเอ่อ sneak peek เลยแล้วกันว่า sneak peek เนี่ยมีอะไรมั่งนะครับ ก็ผมก็ได้รับอนุญาตจากแอดมินให้มา spoil นะครับนี่นะ นี่ก็ อ่ะ เอ่อเรามาเริ่มจาก อันนี้แล้วกันนะ เป็นอิเล็กโตก็เป็นหมาสายฟ้า ซึ่งก็ เป็นหมาสายฟ้าบาเรีย แล้วก็เป็นซันจิ เป็นซันจิแล้วกันเรียกว่าขาดำแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นว่าโมเดล เป็นโมเดลของผลนะครับ ของบาเรีย อันนี้ก็เป็น อะไรวะ คืออะไรวะ อ๋อ ระบบค่าหัว โอ้ อ๋อ นี่ไง ระบบค่าหัว อันนี้ ไอ้พวกนี้น่าจะมาแล้วใช่ปะ อันนี้น่าจะมาตอนผมไม่ยังไม่เล่นหรือเปล่า อันนี้ อันนี้มายังวะ ไอ้พวกนี้มายังวะ ผมไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ก็เป็นลิงก์นะครับ เป็นลิงก์ที่เอาไว้ดูเขาดาวนะครับ นี่นะ ก็อีกประมาณสองวันนะครับ และอันนี้ก็เป็น skill เอ่อ ไม่รู้ว่ามันคือ skill อะไรนะ skill อะไรวะ เออ skill อะไรช่างมันเถอะนะครับ อันนี้ก็เป็นพวกเผ่าเนาะ เขาบอกว่าเป็นพวกเผ่า ก็มีตามนี้ blah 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 นะครับ มีก็มีห้าเผ่าใช่ไหม What the fuck อันนี้คืออะไรวะ แปลแบบ What the fuck
แขนยาว
เดี๋ยวกูลองแปลหมดดิ <laughs> เอามาแปลดิว่ามันหมายความว่าอะไรวะ เผ่าพันธุ์ใหม่มนุษย์ฉลามกระต่าย ประเด็นคือต้องกระต่ายฟ้าด้วยนะ <laughs> กระต่ายฟ้า และการแข่งขันนั้นเป็นสามต่อไปมี ยักษ์นางเงือก monster หุ่นยนต์ แขนยาว โอเค ถือว่าเข้าใจแล้วกันนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็น skill เผ่าหรือเปล่า น่าเป็นพวกนี้น่าเป็น skill เผ่าหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ ก็เอาตามที่ผมเข้าใจแล้วกันนะครับ ก็มีแค่นี้เนาะ เอ่อ หลังจากนี้อาจจะมีอะไรเพิ่มเติมก็สามารถเข้ามาดูกันได้แล้วกันนะ ผมก็จะแปะลิงก์ไอ้ลิงก์ที่ขอบแมปเอาไว้ใต้ล่างแล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับทุกคน บ๊ายบายครับ จุกรู